พระคาถาถอดถอนสิ่งอัปมงคลที่ติดตามตัวเรามา พระคาถาถอดถอนสิ่งอัปมงคลบทนี้ ท่านว่าสิ่งใดที่ติดขัดในชีวิต สิ่งใดที่เป็นเวรกรรมที่ติดตามข้าพเจ้ามาขอถอดถอนให้ออกจากกันไป ให้หายจากกันไปจงเป็นอิสระต่อกันเทอญ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า สุนาตุเมภันเตสังโฆโยโสสังเคนะ สมุหะเนยะสมุหคติ สมุหคตาเอสาเวทมนต์ดำไสยศาสตร์ทั้งหลายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร สิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่อยู่ในกายข้าพเจ้าที่อยู่ในบ้านของข้าพเจ้า ที่อยู่ในที่ทำงานของข้าพเจ้าณถอนโมถอดพุทธคอนทาเคลื่อนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนไปด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิเอกาเสติปสิทธิเม เอหิคัชชะมุมหิเปหิเปหินะมะพะทะ